อันนี้จะมาสอน โหลดเกมฟรีแอปฟรีจาก Piay Store นะคะ ก่อนอื่นพิมพ์คำนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พิมพ์คำไปเลย พิมพ์ตามเลยนะคะ แล้วให้กดอันที่หนึ่งเลยค่ะ อันแรกเลย แล้วก็โหลดตัวนี้มาเลยนะคะ เนี่ยแอปนี้ นี่นะคะ โหลดมาเลย อันนี้ก็คือว่าโหลดได้แล้วนะคะ ตัวแอปก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ แอปเป็นอย่างนี้ แล้วเข้าที่ Piay Store เลยค่ะ อันนี้คือ เข้าแล้วก็เลือกเกมตามใจชอบเลยค่ะ สมมุติว่าจะเลือกเกมนี้นะคะ นี่นะคะเกมนี้ ไปพิมพ์ในแอปเลยค่ะ ว่า ไปพิมพ์ค้นหาเลยค่ะ นี่นะคะ และแอปมันจะมาขึ้น และสามารถดาวน์โหลดเล่นได้เหมือน ปกติเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเงินด้วยค่ะ โหลดได้ฟรีๆค่ะ โหลดได้จริงด้วยนะคะ นี่นะคะกำลังโหลดแล้ว ใครยังไม่เข้าใจก็ถามที่คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ